สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับวันนี้มากิน ตำบักหุ่งนำกันนะครับ เจจอกประเดิมเลยเพิ่นเปิดเพิ่นเพิ่งสิเปิดนะครับ หลังจากที่เพิ่น พิการมา ช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนกว่า วันนี้ก็เปิดแหละแล้วก็เลย เป็นแขก วี ไอ พี มากินนะครับ ตำถาดตำถาด ตำถาดรวมมันนี่ฮะตำรวม ตำรวมใส่ถาดนะครับ
ลวกเส้น
ฟังเสียง อื้อหือ
อื้อหือ
อื้อหือเสียง
กรอบว่ะ
ไม่ดีนะครับทุกคน มันเป็นเสียงไมค์นะ ไม่ได้กินดังปานนั้น
เอาบินมาได้ ตัดเงินแล้ว มันจะมา
อื้อหือ
ก็ที่มันเป็นช่วงนะ
รสชาติที่คุ้นเคย
ครั้งแล้ว อืม มาตอนไหนฟินตอนนั้นอะ
ก็แซ่บคือเก่า
แล้วก็จะยอม
แต่แค่
ฮะ
เราลดเผ็ดลง
อืม
แต่ก่อนนี่คือจัดหนักมาก
แต่ก่อนเผ็ดกว่านี้ดิ ตอนนี้ลดเผ็ดลง เกือบครึ่งนะครับโอ้ เส้นหมี่นี่ซาวบาทนี่เต็มถ้วยป่ะนี่ เส้นหมี่ไม่โยซาวบาท เต็มถ้วยเนาะ เคยบอกเพื่อนว่า ยาวหลายหลายกินมาเบิด เพื่อนลดลงเลยกินกับบ่เหลือ อืม แค่สู้เหรอครับ อาการแม่ค้ากัน เพิ่งดีขึ้นนะครับตอนนี้ฮะ ผู้ใดอยากกินก็มาสั่งได้เด้อนี่
เริ่มเริ่มโอเคแล้วล่ะมีปิ้งไก่มันตอนแรก
ตอนแรกมีปิ้งไก่นะครับ
ปิ้งโครงไก่
ปิ้งหอยเนี่ย
น้ำจิ้มยังเฮ็ดบ่คักเลย
อ๋อปิ้งหอยเดี๋ยวพักก่อน
ซื้อเอาค่ะ สี่อย่างแรงก็ได้
นี่แม่ค้าหามาสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นหายดีแล้วนั่นเหรอ
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อจ้าฝากร้านใหม่ในเด้อจ้าเปิดใหม่ใช่ว่าเปิดใหม่เนาะ
ฝากร้านเก่าเปิดใหม่
กะ จากร้านเก่าเปิดใหม่กะประมาณจักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่ดีขึ้นแต่อีกสิบเปอร์เซ็นต์มันยังเจ็บอยู่นะ
มาซิมเบิ่งครับจังใดก็ได้เนาะ เอา ครับ เจ๊จอกปริญญาสเล้งร้านเก่าอยู่บอนเก่าวัดสวัสดิ์ ขี่เลยวัดมาเลย มันพักไปเดือนนึงอ่ะ ผมก็หากินตำหงทุกอาทิตย์ทั่วแดนเลย แต่ยังบ่คือ แต่ถ้าสั่งนี่คือต้องจัดจ้านได้อยู่เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ได้แล้ว ตามอายุวรรณะสุขะพละ อืม
ลวกเส้นก็คักคือเก่า
อืม
บ่ได้กินนาน ลวกเส้นก็ต้องกินกับตำบักหุ่ง
ลวกเส้นไมโยเนาะ คือเข้ากันนะ ต้องเป็นเส้นหมี่เท่านั้นครับ เพราะว่าเส้นเล็กเนี่ย
มันเป็นก้อน
มันจะเป็นก้อนขออนุญาตนั่งคัสมาธิครับ บนนั่งคัสมาธิผมกินหมดแล้ว เบื่อผม
อืมอืมขอช่วย
สีสันอาจจะ บริโชชานะครับเพิ่ง ผมต้องซ่อนโอ้ รสชาติมันโอ้โห
กินอยู่ไสก็บ่คือเว้ย
นี่ตำรวมมีปลาหมึก มีหอยอืม
เนาะ กินอยู่ไสก็บ่คือ
กินใส่กับโบได้รสชาตินี้ได้ คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินใส่กับได้รสชาติปลาตอก ตำหงคือกันกินอยู่ใส่กับได้รสชาติเจ๊จอก
แต่ว่าลวกเส้นได้หลายอีหลีว่ะ
เพื่อนบอกว่าเพื่อน เปิดร้านเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าผมยาก ก็เลยมามื้อนี้แทนนะครับ ถ้าผู้ใด อยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะมาได้เลย ฟังเสียงเอานะครับ แซ่บบ่แซ่บอ่ะ คน สั่งความเผ็ดได้สิบระดับนะครับ ตั้งแต่เด็กน้อยอนุบาลเด็กน้อยเกิดใหม่ ไปจนถึงมหาลัยจนตายบ่ฟื้นก็มีครับ อืม สั่งได้เลย หรือสิตำแต่หมกเพชรก็ได้
แต่ก่อนนี้แอดมินนี่เผ็ดไปตาย
แต่ก่อนนี่ถึงกินถึงให้นะ
อืม
ให้กิน เดี๋ยวนี้ ต้องลดลดลง ลดความเผ็ดลง คืออะไรแสนดี
อืม
แสนดีที่รัก อืม กากหมูนี่ก็กรอบมาก
ไม่กิน มันตอนใหญ่
บาร์บีคิว
อ๋อ
อืม
เอาเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนนะ
มาขึ้นมาโรงเรียนไหมเหรอ
อ่ะก็มาเด้เขาเลิกแล้วเนาะ เขาเลิกก็มาเลยนะ
เขาบอกตังมา
มาแล้วเด้บักตังกันเลยแม่มาทำละ
อ่ะ กินน้ำหงแล้วแต้ม แต้มกินน้ำหงแล้ว มาเร็ว
สวัสดีครับคุณแม่จ้ะ สวัสดีครับ
อืม
อันนี้ประชุม ลูกมึงไปเด้อ วันพฤหัสตอนบ่าย ไปมาให้แม่ครับ
เอากำ กำเอา
ไม่เก็บ
เกือบกับมาใช่
ใส่บอมอยู่เนาะบ่มีรองเท้า
<laughs> ลูกเจ้าของร้านมาจากโรงเรียนนะครับ เดินไปห้อยตอง
อืม
กระปุกต้นไม้ อ่าเพิ่งลวกให้หลายเท่านั้นเหรอ ถ้าลวกให้จักบาทนี่ มันเพิ่นให้ลวกให้สามสิบบาทมั้งหรอเขาบอกว่าสามบาท
อันนั้นเพิ่นสิเอาแนวกลับโอ้ยเบิ่งลวกเส้นกับ บ่น่าเบิด
อืม มือออม
เอาเลยเอาเลย แพ้ท้องแทนเมีย
อืม แพ้บ่แพ้ก็กินอยู่เนอะหื
ฮะ
แพ้บ่แพ้ก็กินอยู่เนอะ
แม่เนาะนึกว่าแพ้ท้องแทนเมียอยู่นี่นึกว่าแพ้ท้องแทนมะนาว ถึงท่าทางนี้ไม่ค่อยเห่อเลยนะ
เป็นอย่าง
ก็ได้สัปดาห์อาจจะแบบสามสัปดาห์นะ
สิบแปดแล้วนะ
ไม่เนาะ
เฮ็ดได้บ่เนี่ย
เผ็ดมากเลยครับทุกคน ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามันเผ็ดแล้ว
อืม
ครับทุกคน ตอนนี้ก็ กินมาจน เบิดเลย นะครับ ถึงมันบ่เผ็ดมันก็แซ่บคือเก่าเด้อนี่ เส้นแม่ เส้นไม่โยกับเรือเต็มเลยสาวบาท เรือสามสาวบาท <laughs> ซื้อเพิ่นมาสาวบาท โอเคครับทุกคน ถ้าผู้ใดสนใจเนาะก็แวะมาชิมได้ที่ ร้านเจ๊จอกบ้านสวัสดิ์ปริญญาซาเล้ง แซ่บ <laughs> สำหรับคลิปนี้เราสองคนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการคอมเมนต์นะครับ ก็ฝากร้านเจ๊จอกนำเด้อปริญญาซาเล้งบ้านสวัสดิ์ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ มาซื้อมาสั่งได้หรืออยากได้ปลาเผาก็สั่งได้เนาะ อืม สั่งยำสั่งนู่นสั่งนี่สั่งได้เบิดเลยนะครับ แค่แวะเพิ่นมาก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นว่างไปเดือนหนึ่งตอนนี้เพิ่นกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับยังบ่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็สามารถตำหุงได้แล้วนะครับอ่ะเพื่อนมาอุดหนุนเพื่อนเด้อบางเทื่อลูกค้าประจำเพื่อนก็ คิดว่าเพื่อนยังบ่เปิดร้านนะครับผม ก็เปิดร้านเรียบร้อยนะครับมาเด้อนี่เบิดแหละเอา ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เออเหมือนเพื่อน